สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัดมาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นเจลลี่รูปกลิ่นส้ม รสส้ม สดชื่น อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆลองทานนะคะ พอดีพัดไปเจอตัวนี้มา เลยลองสั่งมาดูนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งห่อนะคะ จะมีประมาณอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง ชิ้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เฉพาะวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนี่เขามีรายการจัด flash sale ให้นะคะ ราคาลดถูกมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองสั่งไปทานดูนะคะ ข้างในนี่เยลลี่จะเป็นลักษณะเหมือนรูปส้มเลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะแกะข้างในให้เพื่อนๆดูนะคะ อายุการเก็บรักษานี้ได้เป็นปีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ และที่สำคัญรสชาติอร่อยมากๆนะคะ ไม่หวานจนเกินไป แล้วก็หอมกลิ่นส้ม กินเล่นกินเพลิน กินอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ สั่งมาเก็บไว้ที่บ้านได้เลยนะคะ ไว้ทานเล่นๆค่ะเพื่อนๆ สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้นะคะ ราคาถูกจริงๆค่ะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูด้านในก่อนนะคะ เยลลี่ของเขาชิ้นจะใหญ่กำลังทานเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญนี่เขาทำให้เหมือนชิ้นส้มเลยนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งห่อนะคะ แกะออกมาจะมีประมาณอยู่ราวๆนี้ หนึ่งชิ้นนี่ค่ะใหญ่เท่านี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลองทานดูแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ สักครู่นะ เจลลี่กลิ่นผลไม้เกล็ดน้ำตาลหนึบหนับเคี้ยวอร่อยแสนเพลินเลยค่ะ หนึ่งซองต่อหนึ่งชิ้นนะคะ ข้างในก็จะแพ็คเป็นซองๆอย่างนี้สะดวกสบายในการรับประทานนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ หวานน้อย หอมกลิ่นส้ม ทานได้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ เคี้ยวเพลินจริงๆค่ะ นี่ค่ะกัดออกมาแล้วด้านในเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทานอร่อยจริงๆค่ะ แนะนำเพื่อนๆกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ถูกใจคลิปนี้ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึกกดแชร์และกดรีโพสต์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ เท่านี้นะคะ สวัสดี